ครับรายงานสถานการณ์ครับผมฝนกำลังสิตกครับพี่น้องนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ บรรยากาศครับทั่วไปปทุมราชครับผม ครับโดยรอบครับปทุมราชครับโอ้ฝนตกแค่แน่นอนครับเมื่อแรงครับ อันนี้ก็ที่ฮอตสี่แยกไฟแดงแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่าฮอดบ้านแล้วครับ นี่ได้ไฟดับ นี่ก็คง